ก้มหน้าก้มตา ไปไปวิงวอนกับเขา การขอพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ คุณสามารถอธิษฐานก็ได้ หรือเรื่องเร่งด่วนรีบร้อน หรือเรื่องที่มันหนักหนา คุณสามารถวิงวอนได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานหรือวิงวอนก็ตาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั้นก็คือข้อที่เจ็ดแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจหรือหัวใจ และความคิดของคุณไว้ในพระเยซูคริสต์ สังเกตนะครับ พระเจ้าไม่ได้ฟังคำอธิษฐานของคุณและประทานสันติสุขแค่นั้น พระองค์จะแก้ไขปัญหาให้คุณด้วย เรากำลังอ่านในฟิลิปปีบทที่สี่ คุณจำได้ไหมข้อพระคัมภีร์ที่เรามักจะใช้ในฟิลิปปีบทที่สี่ มักจะเป็นข้อไหน ข้อสิบเก้า พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งสารพัดที่ข้าพระเจ้าที่พวกท่านทั้งหลายยังขาดอยู่จากทรัพย์รุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ก่อนหน้าข้อนั้นเปาโลได้กล่าวถึงความขัดสนของท่าน ชีวิตท่านก็ขัดสนแต่ท่านไม่บ่นถึงความขัดสน ถ้าท่านไม่บ่นถึงความขัดสนท่านทำยังไงครับ ท่านก็ทำอย่างที่ท่านได้สอนให้คนอื่นทำนั่นแหละ อย่าทุกข์ร้อน ทูลทุกความปรารถนา ทั้งอธิษฐานและวิงวอน แล้วในที่สุดสันติสุขก็เข้ามาครอบครอง ยังไม่พอพระคัมภีร์บอกเปาโลเขียนว่าในที่สุดของที่ท่านส่งมาช่วยเหลือนั้นก็มาถึงข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รับครบและได้รับเกินยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าไม่เพียงประทานสันติสุขเข้าครองหัวใจและความคิดของเปาโล แต่ในที่สุดแล้วของจริงๆที่ใช้ได้ก็เดินทางมาถึงชีวิตของเปาโลด้วย เอเมน ทำไมแผ่วจังเลยครับ เอเมน ถ้าพระเจ้าบอกให้คุณไม่กระวนกระวาย นั่นหมายถึงพระองค์เตรียมทางออกให้คุณแล้ว เพียงแต่เวลาคุณขัดสน อย่าบ่น อย่าทุกข์ร้อน ละความกระวนกระวาย แล้วทูลเรื่องความปรารถนาทุกเรื่องของคุณต่อพระองค์ ขั้นตอนที่สี่ ด้วยการอธิษฐานการขอบคุณพระคัมภีร์ต่ออ่ะด้วยการอธิษฐานการวิงวอนพระคัมภีร์เขียนต่อไปว่ากับการขอบพระคุณ ขั้นตอนที่สี่คือขอบพระคุณพระเจ้า บางคนเข้าใจว่าถ้าเราไปขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าก่อนที่เราจะได้ของมันเหมือนไปมัดมือพระเจ้าให้ต้องให้พระพรกับเรา พระเยซูตรัสไว้ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ว่าเมื่อท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าคุณได้รับสิ่งใดจากใคร คุณควรจะขอบคุณในเวลานั้นเลยไหม ถ้าในเวลานี้ผม ส่งเงินให้คุณหมื่นหนึ่งถามว่าคุณจะต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะขอบคุณผม นะ ก็น่าจะขอบคุณเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณเชื่อในขณะที่อธิษฐานว่าคุณได้รับแล้ว คุณควรจะขอบคุณเมื่อไหร่ คุณควรจะขอบคุณในขณะที่อธิษฐานนั่นแหละ แล้วในที่สุดคุณจะได้ งั้นทบทวนนะครับ สี่ขั้นตอน ในการนอนหลับอย่างมีสันติสุข ขั้นที่หนึ่ง ปฏิเสธที่จะทุกข์ร้อน ขั้นที่สอง ละความกระวนกระวายทั้งสิ้น ขั้นที่สาม ทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่างต่อพระเจ้า ขั้นที่สี่ ขอบคุณพระเจ้า เพียงสี่ขั้นตอนนี้ที่คุณจะใช้ทุกวันในชีวิตของคุณ จะเป็นเหตุให้ข้อที่เจ็ดเป็นจริงในชีวิตของคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองหัวใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณทำดังสี่ขั้นตอนนี้ สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจจะเข้ามาครอบครอง แม้กระทั่งคนข้างนอกยังไม่เข้าใจเลยว่าคุณเจอปัญหาหนักเท่าๆกับเขา เขานอนไม่หลับทำไมคุณนอนหลับได้ เขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาเนี่ยเครียดแทบตายคุณกลับเดินยิ้มได้ มันเกินเข้าใจครับ แล้วคนที่มีสันติสุขเกินความเข้าใจเขาจะนอนหลับลงในสันติสุขของพระเจ้า เอเมน แต่พี่น้องครับยังไม่จบแค่นี้ อัครทูตเปาโลได้เขียนต่อไปในข้อที่แปด ข้อที่เก้า ผมอยากจะให้เราใช้ข้อแปด ข้อเก้า ในการปกป้องความคิดของเราจากการโจมตีของความคิดที่มาจากมารที่จะก่อให้เราเกิดความกระวนกระวาย เปาโลได้บอกให้เราได้ระมัดระวังความคิดของเรา ท่านกล่าวว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดู หลักของคริสเตียนไม่ใช่เป็นหลักการทำให้จิตว่าง ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธที่จะคิดแง่ลบแล้วจบแค่นั้น แต่เป็นการเติมจิตให้ไม่ว่าง คือเติมจิตให้เต็มไปด้วยเรื่องที่บริสุทธิ์ เอเมน เติมจิตให้เต็มไปด้วย สิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ สิ่งที่ล้ำเลิศ สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ เมื่อจิตของคุณเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้แล้ว สิ่งใดก็ตามที่แปลกปลอมเข้ามา คุณจะรู้ตัวทันที หากวันนี้ที่บ้านคุณสกปรกมาก แล้วผมแวะไปที่บ้านคุณ ผมแอบดีดขี้มูก ขอพูดหยาบคายนิดนึง รับรองคุณไม่รู้ว่าขี้มูกผมอยู่ไหน เพราะขยะคุณเนี่ยมันเต็มห้องไปหมดแล้ว รู้ไหมในขณะที่หัวเราเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย มารมันดีดความคิดให้กระวนกระวายเข้ามา คุณไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดบ้านคุณสะอาด คุณเดินที่แทบลื่นไถลหกล้มเลยนะ คุณขัดเป็นมันอย่างดี แล้วผมแอบแอบดีขี้มูก รับรองคุณจะเห็นว่ามันเข้ามาเมื่อไหร่ มันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณเติมหัวของคุณ จิตของคุณ ความคิดของคุณ ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความสะอาด ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ทันทีที่ความคิดในแง่ลบเข้ามา คุณจะรู้ทันที และคุณจะสามารถจัดการกับมันได้ อย่าปล่อยให้สมองว่าง แต่จงเติมให้เต็มอยู่เสมอด้วยพระวจนะของพระเจ้า จากนั้นเปาโลได้กล่าวในข้อเก้านะครับ สรุปไว้ดังนี้ว่า จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้า เปาโลเอาตัวเองเป็นแบบอย่าง นี่คือวิธีที่ข้าพเจ้ากระทำ ท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าในขณะที่ข้าพเจ้าเดินทางมาทำพันธกิจนั้น ไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมในรายรับรายจ่ายของข้าพเจ้า และเมื่อข้าพเจ้าขัดสน ข้าพเจ้าไม่บ่น ข้าพเจ้าเรียนรู้เคล็ดลับที่จะอยู่ได้ ในขณะที่ข้าพเจ้าขัดสน และเรียนรู้ที่จะเผชิญเมื่อข้าพเจ้าประสบกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าข้าพเจ้าอยู่ในสภาพใด ข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลา และข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า นี่คือข้อที่เราอ้างถึงบ่อยๆ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะท่านดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระเจ้า เอเมน และท่านบอกว่าท่านเห็นแล้วนะข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกท่าน ข้าพเจ้าเป็นอย่างไร จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ ได้รับไว้ ได้ยิน และได้เห็นในข้าพเจ้า สันติสุขของพระเจ้าต้องสำแดงผ่านคุณจนคนอื่นเห็นได้ เอเมน ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ให้คุณดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์ ให้คนอื่นได้เห็นรอยยิ้มของคุณอยู่เสมอ ให้คนอื่นได้เห็นถึงความสดชื่นของคุณอยู่เสมอ เอเมน ในขณะที่ทั้งแผนก หรือทั้งที่ทำงานของคุณกำลังคร่ำเครียด แต่ให้เขาได้เห็นความสงบ ความชื่นชมยินดี สันติสุขในชีวิตของคุณ เปาโลได้กล่าวว่าเมื่อทำเช่นนี้แล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่าน พี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับคุณนะ แต่ข้อนี้กำลังบอกพระเจ้าแห่งสันติสุข นี่กำลังกล่าวถึงพระราชกิจของพระเจ้าที่จะทำกับคุณนะ วันนี้คุณมีพระเจ้าอยู่กับคุณ แต่คุณมีพระเจ้าแห่งสันติสุขอยู่กับคุณไหม พระองค์สถิตอยู่กับคุณไหม พระองค์สำแดงผ่านคุณไหม หากคุณยังคงเอาใจใส่กับปัญหาต่างๆ ก็จะดูเหมือนพระเจ้าแห่งสันติสุขไม่ได้สถิตกับคุณ เอเมน แล้วคุณก็จะนอนไม่หลับต่อไป แล้วคุณก็จะมีเพดานเป็นเพื่อนคู่ใจ ตัดสินใจนะครับตั้งแต่วันนี้ ทำตามทั้งสี่ขั้นตอน หลังจากนั้นแล้วเติมสมองของคุณ เติมจิตของคุณให้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีอยู่เสมอ แล้วพระเจ้าแห่งสันติสุขจะสถิตอยู่กับคุณ แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับสันติสุขที่เกินความเข้าใจ แล้วชีวิตคุณจะประสบแต่สิ่งที่มากเกินพอที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับคุณ ให้เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบคุณที่พระองค์สอนเราทั้งหลาย ขอบคุณที่ทรงรักเรา ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา